โอเค Google ปิดไฟ โอเค Google เปิดไฟ สวัสดีครับ ผมจะมารีวิวหลอดไฟ Wiz แล้วก็รีโมท Wiz นะครับ จะโผล่มาแค่ตอนนี้ ตอนนี้จะไม่โผล่แล้วนะครับ หลอดไฟ Wiz นะครับ มันจะเป็นหลอดไฟที่ เอ่อ เราสามารถซื้อมาเปลี่ยนกับหลอดไฟได้เดิมได้เลยนะครับ คือถ้าเพื่อนๆเนี่ย มี บ้านอยู่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีหลอดไฟอยู่แล้วก็ไปซื้อมาเปลี่ยนเลยนะครับ ทีเนี้ยก็วิธีการก็คือเราถอดหลอดเก่าใส่หลอด Wiz เข้าไปนะครับ แล้วก็ไปโหลดแอปนะครับ ชื่อว่า Wiz มานะครับ เสร็จแล้วก็ไปกดเครื่องหมายบวกที่มีกลมๆบนมุมขวาบนเนี่ยครับ แล้วมันก็จะมีวิธีการตามเขานะครับ มันก็จะ search เจอสี่หลอดนี้แบบผมเนี่ยครับ มันก็จะสามารถที่จะ แต่งสีหลอดไฟได้แล้ว แล้วก็ไปเชื่อมต่อกับ Google Assistant นะครับ แล้วก็ Google Home นะครับ สามารถสั่งด้วยเสียงได้ด้วย ซึ่งมันเจ๋งมากตรงที่ว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนสีอย่างเงี้ยนะครับ เป็น Warm White นะครับ ไอที่มีเครื่องหมายรีโมทอยู่ในจอเนี่ย หมายความว่าเราสั่งด้วยรีโมทได้ด้วยครับเราก็ซื้อรีโมทเพิ่มมาอีกอันหนึ่งสามารถกดเปิดปิดได้นะครับ ไม่ต้องสั่งด้วยเสียงก็ได้ แล้วก็มีสีอย่างเช่น Cozy อย่างเงี้ยครับ Relax นะครับ แล้วก็มีอย่างอ่ะจี๊ดๆหน่อย Deep Pink ที่มันสนุกคือมันมีแบบลักษณะแบบ dynamic ครับ อย่างเช่น Party อย่างเงี้ยครับ มันก็จะเปลี่ยนสีไปด้วยนะครับ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ มีอันนึงผมชอบมาก ผมตั้งไว้ในรีโมท รีโมทเนี่ยมันจะตั้งได้สี่ปุ่มนะครับอ่าอย่างเงี้ยคริสต์มาสอย่างเงี้ยนะครับ มีแบบ เอาแบบอ่าพาสเทลพาสเทลจะเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยครับ หรือไม่ก็กลับเป็น daylight เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะสามารถแบบเล่นได้เยอะมาก แล้วก็เลือกสีได้ตามใจ แล้วก็ memory ไว้ได้ด้วยนะครับ มี scene ด้วยครับ อย่างผมเนี่ยสร้าง scene เอาไว้ อย่างชื่อ scene อันนี้ก็คือเชอร์รี่อย่างเงี้ย อ่ะผมก็ตั้งไว้อย่างนี้ หรือว่าเป็น คูไว้อย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราสั่งด้วยเสียงเนี่ย มันจะยิ่งแบบอบอกธีมไปครับ บอก scene ไปที่ Google เขาก็จะเปลี่ยนสีให้เราเนี่ยครับ ผมลองสั่งดูครับ Hey Google เปลี่ยนสีไฟเป็นสีเขียว ทำไมทำไมเปลี่ยนแค่สามล่ะ Hey Google เปลี่ยนสีไฟเป็นสีแดง Hey Google เปลี่ยนไฟเป็นสีเหลือง Google งง Hey Google เปลี่ยนไฟเป็นสีม่วง ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนกลับมาให้เป็นสว่างก่อน ก็โอเคครับ แล้วก็มันก็จะมีรีโมทด้วยนะครับ สามารถกดเปลี่ยนได้เลย อันนี้เป็นคริสต์มาสเบอร์สี่เงี้ยครับ รีโมทเงี้ยครับ ก็สามารถ add รีโมทเข้าไปนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมเอาลิงก์ของ ลาซาด้า ของคนที่เขาขายนะครับ เจ้านี้ service ดีมากๆนะครับ สั่งปุ๊บส่งปั๊บเลย ก็อยากให้เพื่อนๆลองใช้กัน เพราะราคามันจับต้องได้นะครับสำหรับหลอดไฟ Wiz ลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับ ผมไม่ได้มีเปอร์เซ็นต์อะไรกับเขานะครับ แต่ว่าใช้แล้วมันเจ๋งดีนะครับยังไงขอบคุณที่ติดตามคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งคำสั่งปิดก่อนแล้วค่อยบ๊ายบายกันนะครับ Hey Google ปิดไฟ บ๊ายบายครับ